สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามนะครับธันวา พอจะไปส่งของฝนตกครับ เสร็จธุระเสร็จงานแล้วไงเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ฝนตกแรงด้วย นะครับฝนตกแรงมากเลยนะฮะนี่ นะครับ เตรียมของไว้แล้วครับนี่ ที่ไปส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับขอให้ท่านรอสักครู่นะฮะอันนี้ตะกรุดนะครับของลูกค้าใหม่นะฮะ แล้วก็อันนี้ของน้องเล็กนะฮะกาฝากทับทิมนะครับผมกาฝากทับทิมแล้วก็จะแวะไปซักผ้าด้วยครับนะฮะ ให้ลูกให้เมียครับชุดนักเรียนเด็กด้วยครับนะฮะ เดี๋ยวขอ พอฝนแรงหยุดนะครับฝนหยุดแล้วขอไปเอาผ้าไปใส่เครื่องปั่นซักก่อนนะครับ แล้วก็จะเลยไปส่งของนะฮะ ให้เห็นกันเลยครับนี่ นี่นะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับให้ฝนเบากว่านี้หน่อยครับนี่ ไม่งั้นเดี๋ยวของเปียกฮะ นะครับเสื้อฝนก็มีนะครับ แต่กลัวของเปียกนะ นะฮะขอเวลาสักครู่ครับนะครับผม ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ครับก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์ส่วนท่านไหนสนใจไม้มงคลอยากให้มีโชคมีลาภ ความรัก ผู้คนเกรงขามขอแนะนำก้าวไม้มงคลกาฝากนะครับผม ก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะที่คนเฒ่าคนแก่เรามีมานานนะครับ ตั้งแต่บรรพบุรุษเลยอะพูดง่ายๆนะครับ บรรพบุรุษของพวกเรานะฮะของทุกท่านของทุกคนของผมนะครับ เพราะว่าเกิดมาผมก็เห็นแม่ผมบูชาอยู่ครับค้าขายนะฮะ ถามว่าขายดีไหมดีครับ พอเราอยู่เราเห็นตั้งแต่เล็กไงผมก็เลยมีความเชื่อถือและนับถือนะครับ ไม้มงคลกาฝากดีอย่างไรท่านก็รู้ฮะเนี่ยที่หันมองคือฝนครับฝนสาดนะฮะ เดี๋ยว ท่านไหนชอบสนใจเพิ่มเพื่อนในเฟซนะครับ เพิ่มเพื่อนในเฟซทักคุยทางข้อความได้ครับผม นะฮะรวมถึงพระเครื่องหลวงปู่ทวดผมก็ได้ตามบ้านนะครับส่วนตะกรุดนี่ ตะกรุดอาจารย์นองก็หมดแล้วนะครับมีที่ผมดอกเดียวที่ผมบูชาอยู่นะเนี่ยดอกนี้ดอกเดียวนะครับเนี่ยที่เห็นแกว่งๆอยู่เนี่ยดอกเดียวนะครับ เพราะอีกสองดอกที่เมื่อวานได้มาสามดอกพี่เขาเอาแล้วฮะที่จะไปส่งนี่นะพี่เขาเอาแล้วหนึ่งดอกแล้วก็อีกสองดอกหลวงพี่ชาวบ้านย้อยเอาแล้วครับจองไว้แล้วโอเค สนใจเพิ่มเพื่อนในเฟซนะครับย้ำเพิ่มเพื่อนในเฟซจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ย้ำจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ นะครับศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สามครับผม โอเคขอบพระคุณครับปีใหม่นี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะครับผม อะไรอุปสรรคอะไรขวากหนามอะไรที่เคยผ่านมาก็ขอให้หมดไปนะครับมาลายสิ้นไปปีใหม่นี้ขอให้รวยๆเฮงๆทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ